น้องฝนไล่ครับ มาโดยไม่รู้สึกตัวเลยฮะ กว่าจะรู้ก็ ท่วมแล้วฮะ กลัวไฟช็อตนะฮะ ไม่ฮะท่วมขาโต๊ะเลย นี่เครื่อง ออกกำลังกายของแอดวีฟฮะเล่นกล้ามท้อง แช่น้ำอยู่เดี๋ยวต้องนำขึ้นแล้วนะฮะ อันนี้ก็หลบพัดลมไปฮะ ตัวนี้ก็ใช้ ที่จะเป่าไล่ยุงเนาะ ต้องรีบหลบพัดลมมาก่อนเลยครับ อันนี้กั้นคอกไว้ไม่ให้เข้านะฮะ ห้ามน้องเน่า <laughs> ไม่ใช่น้องเน่าฮะ น้องน้ำเข้าฮะ เขตปอดน้องน้ำนะ ไม่ใช่เขตปอดคนลวงนะครับ เขตปอดน้องน้ำ เดี๋ยวต้องนำตัวนี้ขึ้นนะฮะเนี่ย ก็ขาโต๊ะแช่น้ำ โอ้วันนี้มาให้อุ่นใจเลยครับ น้องน้ำ ครับก็อย่างนี้ฮะไล่กันเมะเมะมะมะอยู่ ได้ชุ่มฉ่ำดีเหมือนกันนะครับ <coughs> นี่ต้องหลบไอ้นี่ก่อนฮะเนี่ยนะฮะเครื่องออกกำลังกาย ก็อันนี้เขาก็ให้มาฮะให้มา อย่ารู้จักกันมาให้มา สำหรับเล่นในกล้าม ด้าน ไอ้ด้าน กล้ามท้องเนาะ ต้องขึ้นหลบ ขึ้นสูงๆหน่อยอ่านะฮะ หลบก่อน มาได้ชุ่มฉ่ำเลยครับนะฮะ ก็อันวีบก็จะ เอาเท้ามาพักไว้ ตรงนี้เนาะ ก่อนหน้านี้ก็เลยไม่รู้ว่า น้ำท่วมแล้วน้ำท่วมถึงที่ไร่สดละนะฮะ
ไม่เอาสายไฟ ขึ้นก่อนนะ
ไปละสายไฟขึ้นแล้ว
น่ากลัวก็นี่ไงแช่อยู่นี่ไง
มันก็ไว้ตรงไหนก็เหมือนเดิมละ ก็เนี่ยสายไฟก็แช่น้ำอยู่เนาะ
แม่ภาพไม่ได้ถูก
เดี๋ยวก็จะไปปลดปลดก่อนไม่เป็นไร เข้าไปก็ยังไม่อยากจับนะตรงช่วงที่มีสายไฟ ต้องไปปลดสายไฟที่บริเวณโรงครัวก่อนนะครับ ก็มาถ่ายบรรยากาศครับสำหรับน้ำท่วมอ่ะ ก็น้องน้ำมาโดยไม่ให้ทันตั้งตัวเลยครับสำหรับวันนี้นะ
ลงไลน์อยู่
ลงกันเริ่มๆครับมันเสมือนหนึ่งการไล่ลงไล่สดเนาะ มาให้อย่างชุ่มฉ่ำนะบนดีนักวันนี้มาเป็นไง สะใจไหมประมาณนี้นะ <laughs> โอ้ไม่คาดคิดนะว่าจะท่วม น้องน้ำที่ น้องน้ำที่ใจร้ายมากมาแบบจู่โจมไม่ให้ทันตั้งตัวเลยฮะวันนี้นะ มากันได้อย่าง
กำลังมา
มากมายเลยเนี่ยนะฮะ เอฟ ซี ก็กำลังเข้ามาทักทายกันทั้ง ช่องใหม่ๆนะฮะ ก็ยังไม่ได้ทักทาย เอฟ ซี ทั่วหน้าเลยนะฮะต้องขอประทานโทษทุกท่านด้วยนะฮะ ครับก็อันนี้ก็เป็นห่วงเนาะก็เลยต้องรีบลงจากไลฟ์ก่อนนะฮะ ครับขอจบคลิปนี้ไว้เพียงแค่นี้ครับฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ และกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดคลิปต่อไปด้วยครับบ๊ายบายครับสวัสดีครับ